สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันกับเซลล์เอ๋โตโยต้านะคะวัน อยู่ประจำอยู่ที่โตโยต้านครธนสาขาบางบ่อนะคะ ช่องเอ๋โตโยต้า car นะคะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาชมรถตัว fortuner นะคะ ตัว Leader นะคะ ที่ตัวนี้แปลงเป็นหน้า Legender นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าคันนี้นะคะ แปลงอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะสำหรับ Leader V สีขาวมุกคันนี้นะคะก็ แปลงนะคะก็ในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็ เปลี่ยนไฟจากตัวธรรมดานะคะ เปลี่ยนเป็นไฟตัวเดียวกับ Legender นะคะ รวมไปถึงโลโก้แก้วนะคะของ Toyota นะคะที่เปลี่ยนให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์คำว่า fortuner ตรงนี้ติดเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ก็ทำให้รถดูสวยขึ้นนะคะ แล้วก็รวมมาถึง ตรงคิ้วไฟตัดหมอกนะคะ ที่แปลงหน้ามาคล้ายๆกันกับตัว GR เลยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงตัวกันชนด้านล่างตรงนี้ด้วยนะคะ ที่มีการเปลี่ยน แล้วก็สัญลักษณ์คำว่า GR นะคะ ที่ใส่ติดตั้งเข้าไปเพิ่มเติมด้วยนะคะ ดูโดยรวมโฉบเฉี่ยวตรงนี้นะคะ ก็ดูสวยงามนะคะ มองกันก็จะคล้ายกันกับตัว GR เลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นสีขาวมุกนะคะ หลังคาขาวนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ที่เป็นหลังคาดำตรงนี้นะคะ ก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะสำหรับตัว Leader V คันนี้นะคะ ก็ แปลงเป็น Legender นะคะ ดูสวยงามมากขึ้นนะคะ และสำหรับตัวแม็กนะคะก็แม็กจะเป็นแม็กคู่ตัวนะคะ ขอบ 18 นะคะ แต่ถ้าลูกค้ามีความประสงค์อยากเปลี่ยนแม็กด้วยนะคะ หรือว่าอยากได้แม็กลายไหนตรงนี้ก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ สำหรับตัว Leader ตัวนี้นะคะ ก็แปลงแค่นี้ก็สวยงามมากเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์โทร 087 198 2599 นะคะ เซลเอนะคะ แล้วก็ add ไลน์ 087 198 2599 นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ตัว Leader หรือว่าตัว Legender นะคะ ก็สามารถ โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็จะพา ชมรถกันนะคะ มีประมาณนี้นะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็ โทรมาสอบถามได้นะคะค่ะ วันนี้ก็จะพามาชมประมาณนี้นะคะ สำหรับวันนี้จบคลิปไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ